ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในผมในช่วงเที่ยงวันนี้กันดีกว่านะฮะ ว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างในช่วงเที่ยงของวันนี้ ฟุตบอลมาครบเวียดนามดึงนักท่องเที่ยวมาซีเกม โดยงานที่ทางเวียดนามเจ้าภาพการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด นะฮะ ที่จะจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สอง ธันวาคมนั้น ออกมาประกาศถึงการแข่งขันฟุตบอลซีเกม ที่เวียดนามจะเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันแบบชัดเจนแล้วว่ากีฬาที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลทั้งหมดจะจัดการแข่งขันครบทุกอีเวนต์ ที่สำคัญจะมีการจัดการแข่งขันฟุตบอลชายหาดขึ้นเป็นครั้งแรกในการแข่งขันซีเกม โดยอีเวนต์ฟุตบอลในการแข่งขันซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ประกอบไปด้วยฟุตบอลชาย ฟุตบอลหญิง ฟุตซอลชาย ฟุตซอลหญิง และก็ฟุตบอลชายหาด การเพิ่มอีเวนต์การแข่งขันเข้ามานั้นเพื่อให้มีจำนวนนักท่องเที่ยว และก็นักกีฬาเดินทางเข้าสู่ประเทศเวียดนามมากยิ่งขึ้นนั่นเอง สำหรับทางมหกรรมกีฬาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด นั้นจะมีขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ จะจัดการแข่งขันกันที่เมืองฮานอย ประเทศเวียดนาม ทางด้านของเหงียนงอกเทียน รัฐมนตรีกีฬาเวียดนามได้เผยมาว่าซีเกมเป็นการแข่งขันที่กีฬาที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนะฮะ จึงอยากจะจัดการแข่งขันให้สมบูรณ์แบบมากที่สุด โดยซูงอกอันประธานคณะกรรมการเมืองฮานอย ได้เผยมาว่าฮานอยนั้นจะกลายเป็นจุดหมายปลายทางที่ดึงดูดแฟนกีฬาและก็นักกีฬาเข้ามาสู่ประเทศเวียดนาม ซึ่งทุกอย่างวางมาตรการการรักษาความปลอดภัยหลายๆด้านเอาไว้เป็นอย่างดีสำหรับการต้อนรับพวกเขา โดยงานนี้มหกรรมกีฬาซีเกมที่จัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนั้นจะมีการควบคู่การแข่งขันทุกครั้งนะฮะ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าเก้า ขณะที่ฟุตซอลนะฮะเริ่มต้นในปี สองพันเจ็ด ที่ประเทศไทยนั้น แต่ไม่ต่อเนื่องมีการจัดการแข่งขันเพียงแค่ สี่ ครั้ง รวมที่ไทยเป็นเจ้าภาพในปี สองพันเจ็ด สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง และก็ สองพันสิบเจ็ด นะฮะขณะที่ฟุตบอลชายหาดจะจัดการแข่งขันขึ้นครั้งแรกนะฮะในกีฬาซีเกม แม้ว่าในการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนจะเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ก็ตามที เป็นว่างานนี้นะผมทางเวียดนามนะครับคึกคืนกันเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าเขาเตรียมตัวจะจัดซีเกมในปีหน้านะฮะในช่วงประมาณปลายปีนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีความพัฒนานะฮะในด้านของกีฬาการศึกษาและก็หลายๆอย่างควบคู่กันไปพร้อมๆกันครับ โอ้โห ถือว่าเวียดนามนี้มาแรงจริงในชั่วโมงนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ กูรูเจลีกยกมิโตมะมหัศจรรย์คล้ายมาราโดน่า โดยกันนี้หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้สำหรับทางคาโอรุ มิโตมะไปจอมลากเลื้อยของทางคาวาซากิฟรอนตาเร่นะฮะ โดยเจ้าตัวยิงไปแล้วทั้งสิ้น สิบสอง ประตู แอสซิสต์ เก้า ครั้ง นับว่าสร้างความฮือฮาในวงการฟุตบอลญี่ปุ่นเป็นอย่างมากมาย เนื่องจากดาวรุ่งวัยสามปีรายนี้เพิ่งจะก้าวขึ้นมาเล่นเวทีลีกสุดครั้งแรกของเจ้าตัว โดยทางชิเกกิ ซูกิยาม่าผู้คร่ำวอดวงการลูกหนังญี่ปุ่น ให้ความเห็นถึงมิโตมะ ซึ่งเผยมาว่าเป็นนักเตะที่มหัศจรรย์เป็นอย่างมากมาย โดยเฉพาะจังหวะกระชากตั้งแต่หน้าปากประตูของตนเองก่อนจะจ่ายถวายพานไปให้กับทางยูโคบายาชิ ยิงประตูนะฮะ ในเกมที่เอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไป สามต่อหนึ่ง ซึ่งกูรูเจลิกของเว็บข่าว ยาฮู ดอท ซี โอ ดอท เจ แปน ได้บอกว่าช็อตนั้นเป็นช็อตที่น่าทึ่งเป็นอย่างมากเลยนะ โดยปีนี้ผมเฝ้าจับตาดูนักเตะดาวรุ่ง ผมชอบอยู่สองคนนะฮะ นั่นคือทัตสึฮิโร่ ซากาโมโตะของทางเซเลโซซาก้ากับทางคาโอรุ มิโตมะ ผมว่าสองคนนี้จะเป็นความหวังของวงการลูกหนังอย่างแน่นอน ถ้าเปรียบเทียบช็อตนั้นก็คือนะฮะในเกมที่เอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไป สามต่อหนึ่ง ที่มีมิโตมะเลี้ยงโซโล่มาคนเดียวจากหน้าปากประตู ผมเนี่ยนึกย้อนไปถึงตอนมาราโดน่าที่เลี้ยงครึ่งสนาม สมัยฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าแปดหก ซึ่งเขาใช้ระยะทางประมาณ หกสิบ เมตร เลี้ยงหลบ ห้า คน ส่วนมิโตมะเข้าระยะทางประมาณ หนึ่งร้อย เมตร หนีผู้เล่น สอง คน ผมว่าเป็นช็อตมหัศจรรย์ที่สุดในซีซั่นนี้เลยก็ว่าได้นะ แต่ปีนี้เขาเนี่ยลงตัวจริงน้อยไปหน่อย แค่ แปด เกมเท่านั้น แต่ทั้งหมด ยี่สิบหก เกม อาจจะเป็นแนวทางของโทรุโอนิกิกุนซือที่อาจจะค่อยให้เขาเนี่ยปรับตัวกับเวทีลีกสุดๆไปเรื่อยๆก็ได้นะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเขาบ่มเพาะกับเจ้าหนูรายนี้ได้ดีเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวนะนะผมเป็นว่างานนี้ เป็นการพูดถึงมิโตมะเด็กมหัศจรรย์ที่คล้ายมาราโดน่านั่นครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ไปไหนต่อดี ฮาเบอร์ตี้โพสต์ลาแฟนบอลและก็สโมสรการท่าเรือ โดยหลังจากที่มีข่าวว่าการท่าเรือ เอฟ ซี นั้นไม่สามารถบรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญากับทางแฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสกองหน้าชาวบราซิลนะฮะ ที่สัญญาเดิมจะหมดลงในช่วงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็เพราะว่าค่าเหนื่อยของดาวยิงบราซิลรายนี้ค่อนข้างจะแพงถึงเดือนละประมาณ สามล้านบาทกันเลยทีเดียว โดยล่าสุดทางแฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะฮะ เป็นการขอบคุณแฟนบอลของการท่าเรือ เอฟ ซี และก็สโมสรเป็นที่เรียบร้อย โดยมีเนื้อหาประมาณว่าเรียกเป็นแฟนการท่าเรือ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของผม และผมขอขอบคุณที่สนับสนุนผมมาโดยตลอดนะ นอกจากนี้ผมขอขอบคุณผู้เล่นและก็ทีมงานสำหรับการแบ่งปันในช่วงเวลาดีๆมากมาย ในปีที่ยากลำบากแบบนี้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนทั้งโลกนะฮะแต่สิ่งดีที่สุดนั้นยังมาไม่ถึงขอให้ทุกคนร่วมกันทำงานเดินหน้ากันต่อไปเพื่อความสำเร็จนั่นเอง สำหรับทางแฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสคนนี้ปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปี ย้ายจากทาง เอส ซี จี เมืองทองนะฮะมาร่วมกับการท่าเรือ เอฟ ซี เมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยยิงไปแล้วทั้งหมด เจ็ด ประตู รั้งอยู่อันดับที่ สาม ของตารางคะแนนดาวซัลโวของศึกไทยลีกนั่นเอง โอ้โห เป็นว่างานนี้ยังไม่รู้นะฮะผมแน่ชัดว่าทางแฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสคนนี้จะไปอยู่ที่ทีมไหนกันต่อไปนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ นี่ไงครับผมเปิดตัวแฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสมาร่วมทัพแล้ว โดยกันนี้ทางแฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสแนวรุกตัวเก่งบราซิลหมดสัญญากับทีมการท่าเรือ เอฟ ซี ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาถึงแม้ว่าแฮเบอร์ตี้จะยังไม่มีการเปิดตัวกับทีมใหม่อย่างเป็นทางการนะฮะแต่ล่าสุดทางทางเฟอร์มาร์เก็ตนะผมเว็บตลาดนักเตะชื่อดังของโลกได้เปิดตัวแฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสร่วมทัพกับเมืองทองพร้อมกับมีสัญญาถึง สามสิบ พฤศจิกายนปีหน้ากันเลยทีเดียว โดยจากการเปิดเผยดังกล่าวนะฮะแฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสคนนี้จะกลับมายืนบัญชาเกมรุกให้กับทางเมืองทองส่วนโควต้าผู้เล่นต่างชาติในทีมนั้นต้องลุ้นว่าใครจะต้องเก็บข้าวของออกไประหว่างลูคัสโฮชากับทางวิลเลียมพ็อปนะฮะซึ่งทั้งสองคนนั้นยังไม่ได้รับสัญญาฉบับใหม่กับทีมเลย โดยการมาของทางแฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสนั้นในครั้งนี้จะทำให้เกมรุกของทางเมืองทองนั้นกลับมาจัดจ้านกันอีกครั้งแต่ว่าจะมีการจัดตัวกันอย่างไรนั้นต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับรอดูของกุนซือของเกียนโอนะฮะว่าเขาจะจัดทัพกันยังไงกันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ โฮจิมินห์ซิตี้เปิดตัวมาโน่โพกิ้งคุมทีมอย่างเป็นทางการแล้ว โดยงานนี้สโมสรโฮจิมินห์ซิตี้นะผมในศึกฟุตบอลวีลีกประเทศเวียดนามได้เปิดตัวมาโน่โพกิ้งอดีตโค้ชทีมทรูแบงคอกนะฮะอย่างเป็นทางการผ่านหน้าเพจทางการของสโมสรเพื่อเข้ามาคุมทัพในฤดูกาลใหม่นี้ซึ่งมีแฟนคลับของสโมสรเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างคึกคักมากมายมีข้อความทั้งการยินดีต้อนรับและก็การแสดงความคาดหวังว่าทางมาโน่นั้นจะเข้ามาช่วยยกระดับทีมและก็สร้างผลงานที่ดีให้กับทีมนั่นเอง สำหรับทางมาโน่โพกิ้งนั้นเป็นผู้ฝึกสอนชาวบราซิลนะฮะที่เข้ามาทำหน้าที่โค้ชในประเทศไทยเมื่อปี สองพันสิบสอง ด้วยการเป็นผู้ช่วยของวิลฟรีดเซเฟอร์กุนซือใหญ่ของทีมชาติไทยก่อนจะผันตัวไปคุมทีมในระดับสโมสรในเมืองไทยอยู่ทั้งสิ้น แปด ปีไม่ว่าจะเป็นอาร์มี่ยูไนเต็ดสุพรรณบุรี เอฟ ซี และก็ทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะฮะซึ่งคุมยาวนานที่สุดกว่า หก ปีกันเลยทีเดียวก่อนจะลาออกไปนะผมหลังทำผลงานไม่ได้ตามเป้าหมายที่สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดนั้นได้วางเอาไว้ เป็นว่างานนี้มาโน่โพคิงก็ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ต้องรอดูผลงานกันต่อไปในปีหน้านะครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ โค้ชเตี้ยแฮปปี้แข้งอะคาเดมี่หวังสร้างชลบุรีในสไตล์ที่ตนถนัด ดูความเคลื่อนไหวของทางชลบุรี เอฟ ซี นะฮะที่รั้งอันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนโดยสองเกมหลังสุดเนี่ยพ่ายกับทางสองทีมยักษ์ใหญ่อย่าง บี จี ปทุมและก็การท่าเรือโดยทางด้านสะสมพบประเสริฐเฮดโค้ชได้ออกมาแสดงความพอใจแม้ว่าจะไร้แต้มมาสองเกมติดแต่ก็ได้ส่งนักเตะจากอะคาเดมี่ทั้งรุ่นใหญ่และก็รุ่นเล็กนะฮะลงสนามทั้งสิ้นแปดคนที่เป็นตัวจริงด้วยกัน สำหรับตัวจริงในเกมที่พ่ายให้กับทางการท่าเรือไปศูนย์ต่อสองประกอบไปด้วยนะฮะศิษฐวิชัยหาไทยรัตนกุล นพนนท์ คชพายุก กฤษดากาแมน วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ สหรัฐสนธิสวัสดิ์ ดราแกนบอสโควิช พานุพงศ์พลซา นิรันดร์มีมาก จูเนียร์โลเปส ฉัตรมงคลเรืองธนโปรด และก็ชานรงค์พรหมศรีแก้วนะฮะ โดยมีถึง แปด รายที่มาจากทางอะคาเดมี่ของทีม อีกทั้งเกมดังกล่าวนั้นยังส่งเกริกฤทธิ์ทวีการ และก็ทรงชัยทองฉ่ำ สองผู้เล่นที่มาจากอะคาเดมี่สโมสร เท่ากับว่ามี สิบ คนที่ได้รับโอกาสในเกมเกมนี้ โดยโค้ชเตี้ยได้กล่าวว่าตนเองพอใจที่อนาคตของทางชลบุรี เอฟ ซี นะฮะ หลังจากนี้จะสดใสกว่าเดิมอย่างแน่นอน จากขุมกำลังชุดนี้ ซึ่งตนเองหวังที่จะสร้างชลบุรีในสไตล์ที่ตนเองถนัด แม้ว่าความพ่ายแพ้จะเป็นเรื่องที่ไม่ดี แต่ถ้าวัดกันที่โอกาสของนักเตะตนเองก็คิดว่าทีมได้อะไรมากกว่านี้อย่างแน่นอนนะนะผมเป็นว่างานนี้โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนะผมบอกเลยว่าเขาภูมิใจและก็แฮปปี้ที่สุดแล้วนะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าทางชลบุรีนั้นจะสานต่อความสำเร็จของพวกเขาได้อีกครั้งไหม ต้องรอลุ้นกัน และนี่ก็เป็นที่ทันข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชาวบ้าครั่งฟุตบอลไทยครับ